เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลมสนุกสุขสมหัวใจง่ายความ ชีพที่ยาวนานหรือสั้นแค่เพียงคำเอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอสอหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์
งั้นเราต้องให้รณรงค์หรือว่าให้ความรู้กับ กับ ชุมชนหรือว่ากับชาวบ้านนะคะ ตรงนี้ก่อนเพื่อให้เขาเกิดความรักท้องถิ่นแล้วก็รักทรัพยากรธรรมชาติตรงนี้ แล้วก็อีกทั้งการ เรื่องขยะต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นมลพิษต่อไปนะคะในภายภาคหน้าเนี่ยซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมลพิษต่างๆเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อ การทำมาหากินในชุมชนนะคะตรงนี้ค่ะ
ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้า สู่สดใส โลกไม่มา
เอ่อมีการ เอ่อประชาสัมพันธ์ก่อนแล้วก็ให้ความรู้พวกชาวบ้านเนี่ยค่ะก็คือให้ความรู้ในเรื่องของ เอ่อขยะ บางทีชาวบ้านไม่ได้รับความรู้ตรงนี้แล้วก็การใช้อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องไม้ก็ยังไม่ถูกที่ เอ่อก็เลยว่าอยากจะ เชิญชวนกลุ่มชาวประมงแล้วก็กลุ่มชาวบ้านกลุ่มอื่นด้วยค่ะเข้ามาร่วมระดมตรงนี้แล้วก็ปลุกจิตสำนึก ปลุกปลูกฝังจิตสำนึกให้รู้จักรักษาสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้น
เที่ยวตามใจปองท่องตามทางนี้สุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่ามันในความจริงแต่ยิ่งในตัวเรามีเพื่อนเป็นภูเขาแล้วกลัวอะไร อีกทะเล ทั้งเฮทั้งกล่อมทั้งยอมเป็นเพื่อนใจ ต้นไม้สายคลองพี่น้องกัน